ก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงานพานท้ายวันที่หกมีนาคมนะครับ ตัวนี้เป็นพานท้ายไม้สักนะครับ งานเคลือบสีอ่อนสีธรรมชาติเลยนะครับ ใส่ชุดสูบมือร่องบน ยี่สิบห้ามิล เดินร่องให้พร้อมใส่ครับ พร้อมแกะลายหน้าหลัง คอไกอลูสีดำนะครับ อันนี้เป็นทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ ทรงกำคอนะครับ ทรงซีเซต ไม้สักลายสวยๆ โอเคครับ สนใจก็สอบถามทางข้อความเพจได้เลยนะครับ รับทำทรงตามสั่งครับ ท่านใดที่ดูวิดีโอจากใน YouTube ลิงก์เพจกับลิงก์ไลน์อยู่ใต้วิดีโอนะครับ กดลิงก์แล้วทักเข้ามาได้เลยครับ มีทรงให้เลือกเยอะมากนะครับ ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้ครับ ราคาไม่แพงครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปต่อๆไปนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.